ชี้หลับตานะ ชี้ลืมตาคนเดียว อันไหนที่ชี้จะเอาไว้เป็นยาพิษค่ะพี่ปุณชี้ให้มามีดูหน่อย โอเค อ่ะ พี่ปุณลืมตา ชี้หลับตา พี่ปุณเอาอันไหนเป็นตัวฆ่าน้องให้ชี้ พี่ปุณชี้ให้มามีดูหน่อย โอเค อ่ะรับหนึ่งชิ้น หยิบเลย หยิบกินเลย
นี่มันมะม่วงนะ
รอดชี้รอด
พี่ชีกินรสพี่ชีไม่ชอบ
ครับผม
ต่อพี่ปุณ
น้ำ
โอเค พี่ปุณรอด
เนี่ย
เอาน้ำมาไหมเอาน้ำมาไหม
ไม่เอา
ยังรอดอยู่นะคะ
ว่านะ
ตาชิ รอดค่ะ
อันนี้
ยาโอเครอด ตาชิ ตาชิหยิบกินค่ะ พี่ปุณเขายังไม่โดนพิษชิ
ผมรู้ว่าไหนพิษของผม รอด รอด
รอด ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นกลัวทุกอันเลย
นักสืบโคนัน โดเรมอน มานี่หน่อยอะ
โดเรมอนโดเรมอน
อันนี้
รอด
มานี่มานี่
ไอชิกินยาพิษตัวเอง
เอ้า
อาชิตาย
เฉลยยาพิษ
คุณยายลูก คุณยายหลายคุณยายหามา
กินยาพิษของตัวเอง
เอาใหม่
อะไรเนี่ย เดี๋ยวเฉลยนะว่า
ชีไม่จำเลยอ่ะ
เอาใหม่
ไอชี้เฉลย
ชีไม่จำ
พี่จะเฉลยนะอันไหนยาพิษผม
อ่าพี่ปุณเออถูกต้องอันนั้นของพี่ปุณ
อันนี้อันนี้อันนี้ยาพิษ ชี้ตายได้ยาพิษของ
จริงชีไม่จำว่าชีชี้ตรงไหนเอาไว้อะ